สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ช่องเกษตร วาไรตี้ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นสับปะรดสีที่ได้ปลูก แบบเกาะตอนะครับ เกาะตอโดยไม่ได้ใช้วัสดุอะไรเลยนะครับ ซึ่งได้ ทำการเกาะตอไม้นะครับ ไปหลายเดือนแล้วนะครับ เรามาดูว่า จะสามารถดำรง อยู่ได้ สวยงามแค่ไหนครับเพื่อนๆมาดูเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น ตอไม้นะครับ เอาไว้ในกระถาง นี้จะเป็นไม้พวก ไฟบอลครับ อันนี้เป็นไฟบอล ตัวนี้จะเป็นนีโอดองเกอร์ครับ เห็นไหมครับ ไม่มี วัสดุปลูกเลยแค่เกาะไว้กับตะปูแล้วก็กิ่งไม้ครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็น แดงๆนี้นะครับ เป็น นีโอแฟรี่ไนท์ครับ สีแดงสวยมากเลย ฝึกอยู่กับแดดได้นะครับนี่ครับ โดนแดดไม่ไหม้เลย อันนี้ก็เป็น นีโอเลดเวลครับต้นนี้ไปดูอีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆ นี่ อันนี้เกาะกับกิ่งมะขามครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆ เป็นพวก นีโอไฟบอลครับเพื่อนๆครับ ดูสีกำลังสวยเลยเห็นไหมครับ ไม่ได้ใช้วัสดุอะไรเลยครับ แค่มัดอย่างเงี้ยครับ เขาก็อยู่ได้ครับ แค่เพียงมี น้ำฝนนะครับ มีน้ำมาหล่อเลี้ยงด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ดูครับเห็นไหมครับ สีก็สวยแถมให้หน่อด้วยครับนี่ ก็เจริญเติบโตตามปกตินะครับ นี่ครับทุกคนครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ก็อยู่กับแดดได้นะครับ แดดร้อยได้ครับสำหรับนีโอไฟบอลเป็นไม้เกาะตอครับ นี่ก็จะมีไฟบอลสีเหลืองด้วย ตัวนี้จะเป็นกรานาดาครับนีโอกรานาดา สีทับทิมเลยนะครับ มีหน่อด้วยเห็นไหมครับทุกคน ขนาดไม่มีวัสดุปลูกก็ออกหน่อให้นะครับนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็อีกต้นนะครับที่เราเอามาเกาะก็คือ นีโอมาตินครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็แตกกอสวยนะครับ แตกกอสวย ครับ เป็นไม้รากอากาศนะครับเขาก็จะ กินอากาศทางเออกินอาหารทางอากาศแล้วก็น้ำนะครับ เห็นไหมครับ รากเขาก็เริ่มเดินตรง กิ่งไม้นะครับก็เริ่มเกาะนะครับ นี่ครับเขาก็อยู่ได้ครับไม่ไม่จำเป็นต้องมีวัสดุปลูกก็ได้ครับ เลี้ยงง่ายครับสำหรับสับปะรดสี นี่ครับเห็นไหมพวกนี้ก็จะเป็นนีโอไฟบอลครับสีมาแจ่มเลย ครับ ติดทุกต้นนะครับ ไม่มีต้นไหนตายเลย นะครับ ก็ไม้ที่แนะนำก็จะเป็นไม้แดดนะครับ ไม้พวกนี้นะครับนีโอไฟบอลครับ นีโอไฟบอลนีโอมาตินครับ พวก นีโอซันคิงก็อาจจะพอได้นะครับซันคิงกับ พวก บันเชตเทน่าครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สีแดงสวยเลยนะครับ เขาเริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับ เริ่ม ที่จะ ปรับตัวได้แล้วครับ ก็จะให้หน่อตามปกติครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ด้านบน ยอดนี่ครับ ก็เจริญเติบโตดีนะครับ มีหน่อมีอะไรด้วย ก็สวยงามนะครับ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นการเกาะ เกาะตอนะครับ สับปะรดสีทำให้ สวนของเรานะครับ ดู มีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ ดูมีเสน่ห์ดูน่า ชมนะครับ เป็นมุมเซลฟี่มุมถ่ายรูปก็ได้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนู้นก็เป็นตอไม้เหมือนกันครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู นี่ครับ นี่ก็เกาะ เกาะกับต้นไม้เหมือนกันครับ ตรงนี้ นี่แตกกอยอดสวยเลย ช่วงนี้ฝนตก มาเกือบทุกวันเลยนะครับ ก็เลยได้น้ำเยอะก็จะชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนิดนึงนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็จะมีในกระถางด้วยนะครับ นี่ครับ นิโอไฟบอล อยู่ได้ครับ โดย จะใส่วัสดุหรือไม่ใส่ก็ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ เพื่อนๆ นี่ครับ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายครับ นิโอไฟบอลนี่ครับ โอ้โห แตกกอสวยเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ก็จะ อันนี้มาเกาะต้นแรกเลยนะครับ ก็สวยงามครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เขาพอเขายึดรากยึดกับ ตอไม้ได้แล้วนะครับ เขาก็ให้สีและให้หน่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ สวยงาม มากเลยทีเดียวนะครับ อันนั้น นีโอดองเกอร์ครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นไม้มินินะครับ ไม้เกาะตอกับ นีโอไฟบอลครับเพื่อนๆ ครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับ ต้นสับปะรดสีที่นำมาเกาะตอนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เจริญเติบโตได้ดีแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ ก็ ยังไงลองเอาไป ทำที่บ้านของท่านดูนะครับ ถ้ามีต้นพวกเหล่านี้นะครับ ก็ลองเอามาเกาะดูนะครับ สร้างสีสันให้แก่บ้านครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ชมคลิปวิดีโอโฆษณาให้จบด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ดีๆต่อไปครับ สวัสดีทุกคนครับ